สวัสดีครับ อยู่กับผมสายลม Palui นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับ
สวัสดีครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยครับ
สวัสดีครับผมใหญ่นะครับจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับ
แล้วก็
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่าครับ
วันนี้เราทั้งสี่คนก็จะมาหา
น้องเขาครับ
ใช่
น้องเขาที่อาศัยอยู่ในถ้ำนะ
แล้วก็มานอนเป็นเพื่อนน้องเขานะครับ
ใช่
เรามาจะมาดูกันว่าน้องเขาเนี่ยจะคุยกับเราหรือเปล่านะ
ใช่
ใช่ครับใช่
มานอนดู
ใช่ครับผมก็คืออยากจะให้แบบว่ามีอะไรนะปฏิสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ให้กับต่างคนต่างกล้าคุยกันอย่างเงี้ยฮะ
เผื่อว่ายังไง คุยกับน้องเขารู้เรื่องว่าเผื่อผมเอามาอยู่กับผมด้วย
อ่าดีเลยดีเลยแดง
โอเค
ส่งเสียเหรอส่งเสียวะอ่า
ใช่ครับ
แล้วก็เราทั้งสี่คนก็ได้นำของเล็กๆน้อยๆมาให้กับน้องเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็ไหนพี่ได้เอาอะไรมาให้อ่ะพี่
ใช่
มีขนมนะ
มาเดี๋ยวผมถือกล้องให้ครับ
แผนอะไรครับมีอะไรบ้าง
แดงอะไรแดงแดงอะไรมานะแดงกล้วยเหรอ
นี่
ผมเอากล้วยมาเดี๋ยวค่อยโชว์ที่หลังมีของดีมีไว้โชว์ที่หลัง
แดง
นี่นะครับ
เนี่ยโอ้โห
ขนมมาด้วย
โอ้เยอะเลยทุกคน
นี่
โอ
ของช้อบของชอบเลย
อิ่มเลยอิ่มแน่
นี่ครับมีขนมด้วยนะ
มีอะไรบ้างพี่มีอะไรบ้าง
มี นี่ แล้วก็มีขนมปังนะแล้วก็
อืมอืม
มีขนมแบบนี้เลย
โอ้ยขนมปังเยอะมากเลย
อืม
โอเค
น้องอิ่มแน่อย่างเงี้ยสบายเลย ส่วนของผมก็จะเป็นแบบว่า
กับข้าวมากกว่า
นำพวกกับข้าวมาเพื่อชวนน้องกินนะทุกคนใ
อ๋อ อ๋อ
ใช่
ช่ครับผมกับข้าวมาทำกิน
รู้เรื่อง โอเคพี่
โอเคเรามาลุ้นกันว่าน้องเขาจะคุยกับเราทั้งสี่คนไหมนะ
ใช่ใช่
ใช่ฮะ
ถ้าคุยก็ดีถ้าไม่คุยก็เดี๋ยวเราค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆก็น่าจะคุย
ใช่ฮะ
อ่า
โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวครับผม
นะครับ
ไป
ทางนี้นะพี่ทางนี้
ทุกคน
ไปดีกว่า
นี่ตอนนี้ผม กำลังจะเข้าไปนะครับเจอกับ
แค่ครับแค่เรา
เป็นแค่ที่ผมเนี่ยเคยทำเอาไว้นะครับใน
แค่เก่านี่เลยสร้างไว้
เมื่อ ก่อนนะครับผมนะ อืม
เมื่อก่อนน้องแดงมาคนเดียวครับ
ใช่ฮะ
มาหาปลาเหรอนอนเนี่ยนะ
ใช่มานอนนี่แล้วก็หาปลาครับ
โหเก่งเว้ยนอนคนเดียวเว้ย
ก็เดี๋ยว
มาคนเดียวด้วย
เราเนี่ยจะถึงสถานที่ที่เราเจอน้องเขาละ
เออ
อีกข้างหน้านิดหน่อยนะครับผม
น้องเขาอยู่นะทุกคน
ช้าหน่อยเพราะว่าทางมันก็เนอะภูเขาอะไรบ้างหินเยอะไงทุกคนไปเดินต่อครับผมใกล้ถึงแล้ว
ใช่
เอาน้ำ
ก็ระหว่างทางที่เรามาเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันเลยนะ
ให้รีบเดิน
ค่อยถ่ายตอนใกล้จะถึงแล้วอะไรอย่างนี้เพราะว่าเรามาก็3 โมงแล้วอ่ะ
ใช่ไกล
แดงแล้วจะหามีพวกปูไหมแบบปูปลาไหม
ปลามีที่จะออกกลางคืนค่อนข้างที่จะเยอะเลย
โอ้ยแต่นี้หากิน
จะเป็น เขาจะเรียกได้สองอย่างปลาก้างกับปลาช่อนภูเขา
อ๋อโอ้ยเขาชื่อน่ากินแล้วว่ะ
ผมไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอหรือเปล่านะ
อ๋อดูจริงเราลุ้นนะเราลุ้น
มันต้องมีเรียกหญิงปลาด้วยไง ไว้แบบนี้
ไม่พกมาไม่พกยิงปลา
โอ้ย
ลองด้วยนะอย่างนี้
ฝุ่นเยอะมากทุกคน มันลื่นตลอดเลย
ที่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยน้องเขาอยู่นู่นเนี่ย
เฮ้ยเสื้อที่เราให้มานี่เล็ก
เสื้อที่เราให้ไว้
ที่เราให้น้องเขาไว้เสื้อ
เออ
เอามาใส่แล้วอะ โอ้นะไม่กลัวตกเหรอวิ่งกันไม่กลัวตกเลยอะ
นั่นดู นั่นคือเสื้อที่ผมเอามาให้เมื่อวันที่แล้วเมื่อวาน ให้เรียบร้อยแล้วนะผมเอามาใส่เรียบร้อย
แบบน้อง มีความสุขยังไงไม่รู้อะ
เนาะ
โอ้
ได้กินอิ่มหรือเปล่าเราเอาของกินมาให้เนี่ยแดงเอามาให้นะมีก๋วยเตี๋ยวให้ครั้งวันก่อนนะ
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
ผักถั่วปะ
<coughs> แล้วก็ผัดถั่วไอ้ผัดพริกไอ้ผัด
โอ้ มันมันโหน
กะเพรา
มันไม่กลัวตกแล้วนะ
โอ้
โอ้โห
เร็วมากคล่องมาก
ไม่กลัวตกเลย
วันก่อนนี้นอนกกตัวเลยนะ
ครับจริง
เออใช่ที่ผมมาพี่สายลมนี่ป่วยเลยอะนอนป่วย
ใช่
ไม่สบาย
เลยอะ
นอนกกตัว
ไม่สบาย
แต่ว่าหิวอยู่เพราะหิวก่อนมั้ง
นอนป่วยเลยพี่แบบไข้ขึ้นเลยปากจะเจอหมดอะ
เอาหรอพี่เป็นพกแบบเนี่ยว่าขาดสารอาหารอะไรบอกว่าไม่ค่อยได้กิน
ใช่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเนี่ยมาให้ยาแล้วก็มาให้ข้าวกินดีขึ้นเยอะเลย
ดีอะ
เข้าไปดูกันไหมล่ะ
ไป
ไปทุกคนไป
แต่น้องจะหนีไหม ไม่หนี
ไม่น่านี่หรอกมั้งเรามาให้ข้าวกินเขาน่าจะสนิทจะ คงจะคุยกับเราแล้วมั้ง
กล้าไม่กล้าคุยไปเดิมใช่ปะ
ใช่มันไม่เหมือนตอนแรกเลย
เอ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน
เดี๋ยวคืนนี้เรามานอนแบบ มันอย่างที่พี่สายลมบอกอะค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวน้องเขาจะ
ใช่
ใจอ่อนนะ
ใจอ่อนมาคุยกับเรา แล้วก็จะได้พากลับบ้านได้เลย
อยู่ในป่าคนเดียวมันอันตรายนะ
ใช่ยิ่งเป็นเด็กด้วยอะ
อืม
ตรงนี้ปะเนี่ย
ใช่ดูนี่เลยพี่
ถึงแล้วนะทุกคน ถึงจุดที่น้องเขาอยู่แล้วนะ น้องเขาอยู่ที่ถ้ำแล้วนะ
ลุยเลยพี่
ไม่อะไรวะ โอ้โหบรรยากาศได้มาก
อุ้ย เจอไหม
เดี๋ยวพี่น้องเข้าไปนอนในถ้ำแล้วในบ้านแล้วในบ้านเขาอะในถ้ำเขาอะ
โอ้ย พี่ครับน้องเขาอยู่ข้างในนะ
หลบหน้าแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ยังปีนต้นไม้เล่นอยู่เลย
ใช่โคตรเร็วเลยพี่ทำจริง
เขาจะ ตกใจมากใครไม่รู้มาเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ถ้าเป็นเด็กทั่วไปกล้าปีนอย่างเงี้ยผมไม่กล้าปีนอย่างนี้หรอกใช่ป่ะ
ปีนสูงด้วย
เออ
ปีนสูงด้วย
มีความสูงอยู่
นู่นทุกคน
โอ้หนู
นอนขดตัวอยู่ตรงนั้นนะ
โอ้โห
เหมือนจะกลัวเรา
นี่เป็น ถุงนอนน้องแดงมาที่เอามาให้ใช่ถุงนอนนะ
นอนผมพี่
โอ้โหสบายอุ่นเลยดิ
นี่นะทุกคน น้อง
ดูดิ
น้องเขาอยู่ข้างในนะ
บรรยากาศอย่างได้อะ
น้องเขาอยู่ข้างในนะครับ
โอ้ โห ไม่กล้าออกมาแน่เลย
พี่ใหญ่เราไปยกอุ้มมาเลยพี่
จริงเหรอ
อุ้มมาเลย
จะไม่หนีป่ะจะไม่หนีใช่ไหม
ไม่มีพี่ยกอุ้มมาเลย
ดีๆนะระวังมันกัดมือนะ
ดีเหรอจะดีเหรอ
มองกระเป๋ากัน เดี๋ยวจะหนัก
เดี๋ยวผมเนี่ยจะถอดกระเป๋าไว้ตรงนี้แหละนะ เพราะว่าหนักมากทุกคน
โห
แล้วก็จะประกอบอาหารกันตรงนี้นะพี่เล็กเนาะพี่เล็ก
เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะเย็นแล้ว
เดี๋ยวต้องก่อไฟพี่ไหนพี่ใหญ่ลองไปอุ้มน้องเข้ามาดิ
เนาะ เนาะ
เอาให้ไฟใหญ่ก่อนให้อุ้มเลยนะ
ไปอุ้มมาเลยพี่
ไอ้นี่บอกว่า
น้องเขาไม่ทำอะไรพี่หรอก
อ๋อ
แน่นะ
แน่แน่
อ๋อ
อุ้มเลยใช่ไหม
อุ้มเลย
อุ้มเลย
เผื่อน้องเขาใจอ่อนโอ้โหข้างในดีไหมพี่
โอ้อากาศดีว่ะ
นอนได้เลยไหม
ใช่
นอนนะนอนได้นะผมว่าแต่ว่าต้องก่อไฟหน่อย
ใช่ก่อไฟมานั้นมันจะมืดเลย
หลบแดดหลบฝนได้อย่างดีเหมือนอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ข้าวไหม อยู่เปล่าอุ้มไปออกข้างนอกกันเลย
เอออุ้มออกมาดิ
น้องก็ฟังภาษากะเหรี่ยงออกหัว
ไม่รู้ผมคุยไม่คุยกับผมเลย
อยู่นอกเปล่า อุ้มจะออกได้เหรอถ้าอุ้มเนี่ย
โอเคพี่ถ้าเราคุยกับเขารู้เรื่องเดี๋ยวผมจะเอากลับไปอยู่บ้านผมเลย
ดีไหมเออเพื่อดีกว่าอยู่นี้มัน อันตรายไป
อันตรายพี่อันตราย
ไปข้างนอกไป
ใช่อยู่คนเดียวด้วย
ไปข้างนอกไป ไป
ลองส่องมาอยู่ข้างนอกทุกคน
แม่เขามีไหมเนี่ย
ไป
มีแม่เขาป่ะ
ไม่รู้ผมมาพี่เจอไหมไม่เจอนะเจอแค่น้องเขาคนเดียว
ไม่เจอ
เล่นน้ำไป
นอนคนเดียว
แต่หน้าน้องเขาคุ้นนะ
แปลกนะ แปลกนะ
อืม
ไปไป
เวลาที่เจอคนอ่ะ
อืม
เฮ้ยแดงน้องไม่ไป
น้องเขาจะเข้าไปนอนกกตัว
อืม
น้องไม่ออก
น้องไม่ออกเหรอทำไงอะพี่
เออใส่หน้าแล้วเก่งไม่ให้ไม่มันไม่ให้เราอุ้มอ่ะ
เอางี้ดีกว่าพี่เดี๋ยวเราก่อไฟทำกับข้าวกันก่อนดีกว่า
ถ้าเราบังคับ
เออค่อยค่อยแยกออกมาดีกว่า
ไหม แล้วก็เพื่อนน้องเขาหิวเผื่อน้องเขาออกมา
ดีกว่าพี่ว่าดีกว่า
อยู่เขาอ่ะ
คือเราลองก่อไฟแล้วทำ พวกอาหารกินก่อนแล้วค่อยเรียกน้องเอาอีกที
โอเคเดี๋ยวไม่อยากจะบังคับน้องเขาเนาะแต่เขากลัว
ไม่บังคับดีกว่า
อ่า
แม่เขาจะมาไหม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปก่อไฟหุงข้าวทำกับข้าวกันดีกว่าแล้วก็เผื่อว่าน้องเขาหิวเขาจะออกมากินกับเราได้เนาะ
เฮ้
ใช่
โอเคไปครับ
ไป
เดี๋ยวเราไปทำ กับข้าวก่อนแล้วคนไปก่อกับข้าวกัน แล้วไป เรียกน้องเขาอีกที
โอ้ ไปที่กำลังดีเลยอะเนาะเหมาะเลยอะ
อืม
โอเคเดี๋ยวเราก็หาสถานที่ตรงนี้แหละ
เนาะ
ก่อไฟประกอบอาหารกัน
นั่นแหละ
ใช่พี่
ไป
เปิดแล้วเนี่ย โอ้โหยากว่ะ
เออนี่ก็มี ไม่ถ่ายเออก็มาถึง เออเนี่ยยากคนนี้ นี่เราใช้เศษพลาสติกเก่าๆในป่าใช่ป่ะ
ใช่
มาจุดไฟนะ
ตอนนี้เราทั้ง4คนก็ได้ช่วยกันก่อไฟติดแล้วนะครับนี่นะ แล้วก็ เมื่อสักครู่ช่วงที่เรากางไฟชีต น้องเหงาหายไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคนน่าจะ เดินออกไปข้างนอกนะ
ใช่พี่
เพราะว่าเราเข้าไปป้วนเปี้ยน ใกล้ๆเขาก็เลย
ใช่ ระแวงหรือเปล่าเออกลัวหรือเปล่าเราอยู่ข้างนอกก่อน
หลบออกไปก่อนใช่ใช่ใช่ หนีออกไปก่อนใช่ใช่หลบออกไปก่อน ช่วงที่เราถ่ายเมื่อกี้เราก็จะไม่เห็นน้องเขาอยู่ข้างในนะ
อืม
เราเพิ่งจะเห็นตอนที่เรากางไฟชีตกันเสร็จแล้วอ่ะ โอเคครับน้องแดงเดี๋ยวเราทำกับข้าวกันดีกว่านะ
ครับ ไปครับ
ไป
เดี๋ยว ผมอะจะทำกับข้าวก่อนนะทุกคน ส่วนน้องแดงอะจะหุงข้าวจะแยกกันทำจะได้เสร็จไวเพราะตอนนี้มันเย็นแล้วจะ5 โมงจะ6 โมงแล้วทุกคนเดี๋ยวรีบทำข้าวกันนะครับผม ครับวันนี้ เมนูที่ทำ ก็จะเป็นหัวไชเท้า ไอเป็นผัดใส่ไข่นะพี่นะ
ครับ
ผัดใส่ไข่ทุกคนก็คือเราทำแบบง่ายๆไม่ยาก เอา วัตถุดิบที่ทำง่ายๆแล้วก็หาไม่ยากนะ โอเคงั้นเดี๋ยว ผมขอตัวทำกับข้าวนะทุกคนเดี๋ยวถ้าเสร็จงานจะอัปเดตให้ดูทีครับผม
พี่ครับ ระหว่างที่เราทำกับข้าวอยู่เนี่ยเราก็จะเอาขนมที่พี่สายลมเนี่ย ซื้อมาให้น้องนะลองไปให้น้องดูนะพี่นะ
ไป เอาไปให้ดีกว่าเพราะว่าน้องเขายังอยู่นะ
อยู่นะอยู่ข้างในนะ
อยู่ในถ้ำอ่ะ อยู่ใน
แต่เขาไม่ยอมออกมาหาเรา เราไปให้ไหม
ไป
ให้ผมไหม
เออ
หนู หนู หนูพี่เอาขนมมาให้เนี่ย หนูพี่เอาขนมมาให้นะหนู
วางไว้ดีกว่าวางไว้ใช่ไหม
เอาเลยนะ
เออ
ขนมนะ อ่ะ หิวก็กินนะลูก โอเค
เราได้นำขนมมาให้นะ โอเคเดี๋ยวน้องเขาก็น่าจะกินแหละ ไปเราไปทำกับข้าวกันต่อดีกว่า
โอเคได้
กับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะครับนี่นะ เป็น เมนูแรกก็จะเป็น
ผัดหัวไชเท้า
ผัดหัวไชเท้าแล้วก็มาม่าใส่หัวไชเท้านะครับ หัวไชเท้านะครับ นี่นะแล้วก็แหนม4อัน นี่ก็เป็น
สี่แพง
หมูกระจกพี่
หมูกระจก
หมูกระจก
ใส่ปะ
ใส่วิ่งเลยมองทะลุเลยพี่
อ๋อมองทะลุเลย
นี่ฮะเดี๋ยวผมชิมให้ดูก่อน
ชิมรีวิว
ชิม
ระวังบาดปากนะหมูกระจก
แบงเงี้ยเหรอ
หมูกระจกสองหน้านี้เห็นหน้าตัวเองเลยนะ
ไหนขอลองนะ
สองหน้าโอ้ชัดเลยอ่ะโอ้
ไม่เห็นนะพี่
เห็นหน้าเลยอ่ะ
โอ้แค่หมูพอพี่ไม่ต้องกระจกนะ
โอเค
เดี๋ยวมันบานปลาย
โอเครู้เรื่อง
แบ่งข้าวน้องก่อนนะ
โอเคส่วนน้องเขาก็ยังอยู่ข้างในนะทุกคน
เออใช่
น้องเขายังไม่ออกมาเลยนะเราเรียกหลายรอบแล้วนะ
ใช่พี่เดี๋ยวเราตักแบ่งให้น้องเขาดีกว่า
เขาไม่ออกมาเลย ใช่ เดี๋ยวเราจะแบ่งกับข้าวให้น้องเขานะแล้วก็เราจะไปวางไว้หน้าถ้ำเลยนะทุกคน โอเค เรากินข้าวกันดีกว่า
มาผมตักแบ่งนะเพราะเราตักข้าวให้น้องเขานะครับแล้วไปวางตรงก้อนหินหน้าถ้ำน้องเขานะครับ แบ่งไปเราแบ่งกันกินเพราะว่าเราก็เนาะตามจำนวนสัตว์กำลังที่ไหวนะทุกคน
กำลังศรัทธาจะพูดอย่างนี้
แบ่งอันนึงแล้วก็อย่างนี้อย่างหน่อยอย่างหน่อยอย่างนี้อย่างหน่อย
ใช่กำลังศรัทธา
น้ำพริกไม่ต้องมั้งน้องคงไม่กินเผ็ดหรอก
เอ้ยไม่แน่นะ
นะ
ใช่อาจจะชอบกินเผ็ดแต่เราไม่รู้หรือเปล่าเนี่ย
อาจจะเป็นเด็กแต่ว่าชอบกินเผ็ดอะไรเงี้ย
แบ่งมาม่าตักเลย
อันนี้หนึ่งอันเนาะอันนี้แบ่งไปแล้วหนึ่งอัน
แล้วหนึ่ง
เลยพี่เต็มที่
ใช่แหนไปด้วย
แกะได้ป่ะน้องเขาแกะไม่เป็น
เขาแก่เป็นเลยพี่น่าจะเป็นเลยนะเพราะอยู่ในป่าน่าจะชำนาญนะ
เนาะตามโอเค เข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวพี่เข้าเจ้าที่ล่ะ
เดี๋ยวแบ่งอีกทีนึงเดี๋ยวแบ่งอีกทีนึง
ใช่ฮะเดี๋ยวต้องใจเย็นเนาะ
เคลียร์ยังเคลียร์ยัง นี
รู้เรื่อ่งกระเบื้องล้าง
โอเคมาน้ำพริกน้อยนึง
นั่นแหละ
มาเดี๋ยวให้น้องเขาช้อนปะ
โหทำไมน่ากินอย่างพี่
ช้อน ช้อน
ช้อนน้องเขาใช้ช้อนไหม
ใช้เลย
น่าจะใช้นะน่าจะใช้
ใช้เลย
ใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไรเราก็ใส่ไว้
ใส่ไปก่อนนะ
เราก็ใส่ไว้เลย
ไม่ใช่ก็ให้น้องโยนทิ้งเลย
ใช่
<laughs> โอเค
ใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไรใส่ไว้ดีกว่า
เอาพี่เราเอาเข้าไปดูดิว่าปฏิกิริยาน้องเขาจะเป็นยังไง
ลองให้เจ้าที่ก่อนไหมเจ้าที่ก่อนดีกว่าค่อยไปให้น้องเขา
เออได้ นี่อะไรไม้ค่ะ
ขอ
นี่จะเป็นให้เจ้าที่เจ้าทางทุกคน
แต่กันเงียบๆหน่อย
ให้แบบ
ทุก
พอ
เหนียวเหนียวหน่อยนะครับ
ครั้งที่เรามานอนป่าหรือว่าตั้งแคมป์ทำอะไรกินเนี่ยอะไรให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน
ให้แบบอีเพลหน่อยนะครับ
โอเค
โอเคพี่เดี๋ยวพี่ยกเสิร์ฟให้น้องเขาเลยเดี๋ยวเราค่อยกินที่หลังก็ได้น้องเขาคงจะหิวกว่าเราอ่ะ
ใช่เขาก็คงดูเรามานานแล้วแหละ
เดี๋ยวนำอาหารไปให้น้องเขาที่อยู่ในถ้ำทุกคน
นู่นนะเปผมก็ผูกรอนะครับระหว่างรอข้าวสุกด้วยนะ
ใต้ก้อนหิน
อยู่กับพี่เล็กคาราเป้แล้วก็
วางข้างหน้าก็ได้
น้องเขาไป
หน้าถ้ำเลย
นะทำเลย
ให้น้องเขาออกมาเอาดิ
หนู
เอามาหยิบข้าวอย่างเงี้ย
กินข้าว หนู
ภาษากะเหรี่ยงเรา
ว่าอังมี ว่า มากินข้าว
เขาฟังไม่ออกพี่ผมคุยแล้วเขาไม่คุยกับผมเลย
งั้นวางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อนนะ
วางไว้ข้างนอกก่อนอะเผื่อน้องเขาออกมากิน
ตรงนี้นะ
อ่า
นี่ดีกว่านี่สูงกว่า
ไหลเปล่า
ไม่ไหว
โอเคมาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยรอดูน้องเขาด้วย
โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราคอยดูน้องเขา
กินข้าวหนู
มา
จะออกมาหรือเปล่า
ไป
โอ้ทุกคนน่ากินมาก แค่เรามาก้อนเนี่ยพอดีสี่คน มันจะมาวะ
อ้าว
น้องมากิน
น้องเขาออกมากินแล้ว
เข้ามาใส่ใส่ดู ตัวไหนวะ
ถ่ายเขาดูปะ
เข้ามาใส่ เริ่มก่อนอยู่ตรงนี้ น้องเขาออกมากินแล้ว น้องออกมากินข้าวเราไปวางไว้นอกห้อง
แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปกวนน้องเขานะครับเดี๋ยวน้องเขาไม่กล้าออกมากินนะ
ใช่ ผมจะรู้ด้วยว่ากลัวหรือว่ามันไม่กลับน้องกินเราให้อิ่มก่อนเนาะ แล้วเราก็ค่อยไปเก็บจานให้เอง
เดี๋ยวคืนนี้ผมจะเข้าไปนอนกับน้องเขา
เอาดี
จริง
น้องจะไม่หนีใช่ไหม
ๆไม่หนีเพราะเราโหเรามาผูกมิตรกับเขาขนาดนี้แล้วเขาคงจะเชื่อใจเราแล้วแหละ
เออใช่ใช่แหละ
พี่ผมหิวมากเดี๋ยวผมเนี่ยไปขอกินข้าวก่อน
กินนะน้องให้น้องกินไปเราก็กินไปของเรา
เออใช่
ทุกคนครับตอนนี้ เราทั้ง4คนรับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมก็คงต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับเพราะว่า
ครับผม
ผมมีธุระที่จะต้องไปทำพรุ่งนี้เช้านะ แล้วก็น้องใหญ่ใช่ไหม
ก็กลับด้วยครับ
เล็กเล็ก น้องใหญ่น้องใหญ่ก็กลับกับ
น้องเนยกลับใช่
พี่สายลม
พี่สายลมน้อง
ใช่
ด้วย
อยากนอนเลย
ใช่ น้องใหญ่ก็จะกลับกับผมด้วยนะครับเพราะว่าเราทั้งสองคนพรุ่งนี้ติดงานนะครับต้องรีบกลับนะถ้ากลับพรุ่งนี้เช้าอาจจะไม่ทันที่จะไปทำงานนะ
ติดงาน
ครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่สายลมแล้วก็พี่ใหญ่นะครับจะช่วยถือกล้องให้เราให้ผมกับพี่ใหญ่หน่อยว่าจะเข้าไปนอนด้านในกันกับน้องเขา
ใช่ครับ ใช่ กับน้องใช่ใช่
ครับผมไป
โอเคไป
ไปทุกคน
กันดีกว่า
ทุกคนเดี๋ยวผมนะครับจะให้พี่สายลมถือกล้องให้ระหว่างทางที่เขาจะกลับบ้านเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่ฝากหน่อยนะครับ
มา
ไหนพ่อผมพี่อยู่ไหนพี่
นี่ยกผมถือให้เล็กครับผมไม่ใหญ่ให้เล็กเอง
เล็ก
ไป
ไปพี่เล็กเข้ามา
ไปแล้วให้เดินระวังระวังผม
เดินดีๆนะ
ครับผม
นอนดีๆนะเดี๋ยว
ยังขอก่อนนะขอแล้วห้องก่อนขอก่อนเลย
ไอ้หนูพี่นอนด้วยดิ
ขอก่อน
นอนด้วยได้ไหม
ได้ส่องไฟ
กลัวไอ้เหงาอ่ะ
มีการส่องหน้าเขาจะแสบตา
มันต้องส่องหน้ามากกว่าหน้าแสบตา
ปล่อยดิ
อยู่น้องเหงาๆมากเลยนะ
เออ
หนูพี่นอนด้วยนะ
นอนคนเดียว
น้องเขาส่ายหัวแบบอย่างเงี้ยเหมือนจะให้นอนนะ
เนี่ยยกหัวเหมือนพยักหน้าใช่ป่ะ
เงี้ย
ออกภาษามือแดงแดง
ต้องบายมือเหรอ
你没几天呀？你没几天呀？
ใช้ภาษามือ เอ้าพยักหน้าแดงพยักหน้า
ลอง
ไหนเนี่ยพี่ผมเข้ามาแล้วนะ
เออเขาเดินระวังระวัง
นอนได้เปล่า
ได้ได้พี่เล็กเข้ามา
เขาให้นอนเปล่า
ให้พี่ให้พี่ให้
พี่เล็กเข้ามาพี่เล็ก
นอนได้ไหมสามคนได้ใช่ไหม
ได้สี่คนยังได้เอาจริงข้างบนนู่นอีก
โอ้โหกว้างเนาะกว้างพอสมควรเลย
กว้างเลยพี่
ตอนนี้มาเช็ครอบแรกก็กว้างดีโอ้ยข้างในหนาวปะ เย็น
หนาว
เย็นเย็น
ไม่หนาวเย็นๆแต่ว่าเดี๋ยวคิดว่าจะก่อไฟให้ตรงนี้ตอนดึกๆกันพวกสัตว์มีพิษนะครับผม
ดีกว่าใช่เพื่อ ใช่แล้วก็พวกยุงด้วยเนาะ
ใช่พวกงูพวกตะขาบพวกนี้
อ่า
ยุงเนี่ยน่าจะ
หนาวแล้ว
ไม่ออกแล้วช่วงนี้
โอเคโอ้โหบังน้องเขาสมิธเลยมองไม่เห็นน้องเขาเลย
นี่นี่นี่เนี่ยน้
อ่า
องอยู่นี่นะฮะ
โอเคโอ้โห
น้องงงอ่ะ
ดูแลน้องไหมนะ
ครับผม
ถ้าไงก็
เดินทางปลอดภัยครับพี่
ใช่ฝากดูแลน้องด้วยมีอะไรก็โทรบอกนะ
ครับโอเค
ครับ
โอเค
โอเคครับ
ไป
ช่าง
ไป อ่ะ
แล้วผมกับพี่สายลมขอลาแค่นี้นะพี่สายลมเนาะ
ครับ
ไปเดี๋ยวขอกลับก่อนนะผมฝากเล็กกับแดงดูแลน้องเขาอีกทีครับ
ครับ
ไป
ไป โอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้ส่งน้องแดงกับ น้องเล็กเข้านอนกันแล้วนะครับตอนนี้น้องแดงกับน้องเล็กก็เข้าไปนอน ถ้ำของน้องเขาแล้วนะ น้องเขานิ่งๆยังไงไม่รู้นะทุกคน <laughs> น้องเขาไม่สนใจเลยนะว่าใครจะเข้ามานอน โอเคถ้ายังไงผมก็ต้องกลับแล้วนะครับเพราะว่าผมมีธุระนะอย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นโอเคครับน้องใหญ่กลับกันดีกว่า
ครับผมเดี๋ยวขอตัวลาท่านผู้ชมแค่นี้เนาะเราสองคนกลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวมืดเกินมากกว่านี้ฮะไป
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ได้ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปครับ
บาย